ไปไปไป มาหากินยังอยู่นี่ เอาเจ็บขาตัวนี้ตัวนี้ ไปลาดฟังนั่นเด้อ ไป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  ออกไปหากินข้างนอก น่าตัวน้อยๆนี่ไหม มีแต่ตัวเมียตัวนี้ เออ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  ผู้ไทยก็สิตาย ไปไปลาดทางหมู่นั้นแล้วมันจะไปกินผัก
มางัดไปเฮ้ย
ขังไว้วะ
สิพังไว้ใส่
มีขังกันไว้น้ำมันนี่ล่ะ
แห้งแห้งนี่สิได้ขังอยู่บ่
<laughs> แต่ว่าซุ้มนี่มันบ่ค่อยเหม็นคือจังตัวใหญ่
เขามีหมองขังมันดอก
ซุ้มนี่บ่ขังมันบ่เหม็นคือจังตัวใหญ่ดอกซุ้มนี่ ไปไปไป ออกไป เรียบร้อย
ไปพุ่นมึง
เอ้ย
มาหาตาแตกไงนะ
Get out get out
เลยขามัน
นี่ว่านี่ว่านาเด็กเลี้ยงแกะ
มามามา
<laughs>
มันนี่ขึ้นไปเอ็นเซเว่น
มันจะไปไหมฮะมาเพียกัน ไป เบิ่งให้เบิ่งหน้าเด็กเลี้ยงแกะกันนี่
เด็กเลี้ยงแกะคือจะแกะเรื่องเด็กเนาะ
<laughs>
มันนี่ขึ้นไปเอ็นเซเว่นจะเสียเขาไปเลี้ยง
ไปมันมันไม่ป้องไปดอกมึงนี่
นี่บอที่พวกนั้น
ไป บายบาย <laughs> แม่